สวัสดีครับ พบกับข่าวประชาสัมพันธ์ประจำสัปดาห์ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ หก รายงานโดยนายณัฐวุฒิ นุเคราะห์กัน นักวิชาการแรงงาน ผลการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สรพหก ดำเนินการรับคำร้องลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่ ราย เป็นเงินจำนวน สองแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อย บาท ดำเนินการให้ลูกจ้างได้รับสิทธิตามกฎหมายจำนวน หนึ่ง ราย เป็นเงินจำนวน สองแสนห้าหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบหก บาท สี่สิบหก สตางค์ ดำเนินการออกคำสั่งพนักงานตรวจแรงงานตามมาตรา หนึ่งสองสี่ จำนวน หนึ่ง คำสั่ง ดำเนินคดีชั้นพนักงานสอบสวนจำนวน หก คดี ประสานพนักงานอัยการแก้ต่างคดี กรณีถูกเพิกถอนคำสั่งจำนวน หนึ่ง คดี ดำเนินการติดตามหนี้กองทุน โดยรับคำขอกองทุนจำนวน แปดสิบเก้า ราย ในวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาววัชรีเสมคำ ผู้อำนวยการสรพหก พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สรพหก เข้าร่วมประชุมกรมประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อทราบแผนปฏิบัติราชการประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รวมถึงโครงการกิจกรรม แนวทางการดำเนินงานตามนโยบายที่สำคัญของกรม และเพื่อหารือข้อราชการและกำหนดแนวทางในการปฏิบัติงานร่วมกัน ผ่านระบบออนไลน์โปรแกรม Zoom Cloud Meeting โดยมีเรือเอกสาโรจน์คมคาย รองปลัดกระทรวงแรงงาน รักษาราชการแทนอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม สรพหก สร้างการรับรู้จำนวน สอง เรื่อง ประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์สรพหก สรพหก สามารถติดตามข่าวสารได้ทุกช่องทาง กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน